โมเดียรนตุ่มเลยเนะ๊เมฆเท้าตุ่นเต่าลงไปจำอยู่หนูงูทุกคนเป็นบุหงวงูอย่แหละนี่แหละได้ประมาณนี้แหละ แปซิวน <Off> ี่ไ <dairy> ด้ประมาณครึ uh, ่งแต่ไม่อยากห่างตอนนั้นแต่ซ้ำอย่างแล้วทำได้คนเดียวไายังนานมากคุณสวัสดีทุกคนสวัสดีอีฟซีทุกคนเด้อยินดีตอนรับเขาซู่นซ่องเขาเองล่ะน้อยสาวล้านี่ทุกคนมุดีเขากะสิพาทุกคนไปงมป่านะทุกคนหนองป่าตัวนี้แมนเขาเคยดูดแล้วเธอหนึ่งลหละมันก็ยังมีทุกคนกะเลยว่าพออยากเลมเลียมเอาป่ามากินอีทุกคน เพราะว่าถ้าปะไปโดนกับโบได้เพราะว่าได้ยินข่าวว่าพายุจะมาแล้วทุกคนมืน่อกี้วันที่เก้าแล้วย่านลมมื่อกี้เริ่มลมละย่านพายุมาฝนตกน้ำท่วมเต็มหนองเดี๋ยวเสียนป่าสิน,นีนะทุกคนกันเลยว่ามื้อนี้ก็เลยว่าสิมาดูดนะทุกคนมันก็อาจจบ่มีหลายดอกพวกเขาพวกเขากันเคยดูดแล้วเธอนึงโอเคทุกคนป่ะพอกับแมวถ่ายทุกคนและะ้วป่ะงบป่าสามคน้วทุกคนมื่อนี้ป่ะ นี่มาห่อแล้วทุกคนเบิงเบิงต้นตาลกะตาเด้ยบริยานตุ่มเลยเน้ะเมยเท้าต้นเต่าลงไปจำอยู่นองคุณนี่ทุกคนพอดีอันรถจกเพิ่มมาจกหน่องทาอะ้รทุกคนจกอีกบอนนั้นละพอไซคุณน้นพอหาคุณน้น จบคนี่หาทุกคนเป็นหงองทอดูดกง่ายเว้ยป่ากะซีมีแต่ป่านน้อยแหละทุกคนเพราะว่าเขากระดูดไปแล้วทั้งนึงเพราะว่าหนองนี่ก็เป็นหนองป่าน้อยแบบบริเวณมีปา่าใหญ่นะดูดกินปลาธรรมชาติซาื้อๆปลาซิวหลายๆเดี๋ยวทุกคนเอาชิลงไปเก็บอยู่ลงุง,งม,มีกุ้งวะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเขาขอตัวลงไปเก็บปากกันเลยพอเอินแล้วปลาโหทุกคนหาไปเห็นปลาคหนองนี่กระสิบูมีปาลาใหญ่นี่ใหญ่สุดแล้วโอ้โหปากกำลังสืดดขึ้นไปดูดน้ำขึ้นไปค่อยจะเห็นปากนะทุกคนว้ลมเริ่มมาละคันโยกสิมาแทบบ่น ลมมันแหงแต่ว่าห่างยังห้อนอยู่ขั้นผุนตัวเต้นดีมันก็จะเยน็นอืทุกคนป่าเต้นตอนพอดูดเาะป่าก็เนี่ยม้อนเลยเต้นจีนีป่าซิวแล้วส่วนหลังป่าซิวน้อยๆ ได้กินก่นอกนี่พอได้ปลาคอแล้วกันปลาอันปลากาละกุณปลากาอ,กาอ้มีกุ้มพร้อมกุมเลย้ยเนี่ยันมีหลายตัวเนเจลแซ่บอีลองกักปลซีวนุณโอท้กคนสูดตัเได้ลปลา คนว่ามาป่ารวมนะคะสิได้หลายเลยเอาตกไม้ี่บ่เอาลักน้ำโอ้ยนี่นีปลาคออีกล่ะ คนจับกล้องให้เยทุกคนใครก็ข้าเบียก อามากเดี๋ยวพ่อถอยทีนะฮะพ่อต้องเอาไว้หันไปลากใครซิโอวัดเนี่ยมาเล้านี่ทุกคนตอนนี้กัพอฮ้อนไส้เอาปลาก่ามาปล่อยไว้อ่าทุกคนพออ่าตน้องตายก่อนแต่ว่าสิ่งที่เขาเจอนี่คืองูทุกคน แต่บูหูวงูอย่างอ้อน้องตกแล้วัแต่ว่าน้องขึ้นบ่ได้ก็อยากสวยอยู่ใดแต่ว่ากระยานอยากสวยอยู่ขึ้นขึ้นตกลงอ่างแล้วทุกคนแล้วขึ้นขึ้นบ่ได้เฮาสะบัดยานชีสวยนะใดปบานนี้คือสิถ่าให้พ่อก,กับแม่มาพนดเละ โอ้ยจนตกใจเลยกินนี้ดูนี่ถาบหนึง่งเด้อบวหัวเป็นงูอย่างทุกคนงูนี่งๆยาวๆใ่ยานแทะอืฟอโบอ่อ,อนฝ่ามาบอยไว้อ่างนี่แหละเขาก็เลยว่าเอาไว้น้ำหอยซะยานนี่ทุกคนตอนนี้แมนเฮาขึ้นมา ถึงเรียบร้อยแล้วงุมปาเรียบร้อยแล้วกับว้ถทยทุกคนเบื้องหลายเนาะเพราะว่าไผ่กระคางมุมปากทุกนนคนกับเรือาบมีมีคนจับกล้องให้บันไดมีจะถ่าทยทุกคนเบื้องหลังนึงปากกับวันี้มีหลายดอกเพราะว่าอันนี้เป็นเขาดูดฮอบสองเดี๋ยวเขาจะพามาเบื้องปาทุกคนเสรจแนี่ทุกคน,นคอันนี้ก็บเปนจะเป็นปลาปลาซิ่วขาเนาะทุกคน เจ้าเตียม,มันล่างแล้วก็เด็ดหัวครัวไว้ด้านทุกบีบขี่ฮะแหละโบเป็นครัวดอกนี่ปลาเข้ากะบโบเดนมีหลายเขากับเบงให้คนที่เป็นมะง,งมสวยยอจักแันสวยพอเนาะทุกคนเบงเคืองทุกอย่างเลยอันนี้ก็เป็นพวกป่านปลากาไปยังนะทุกคนแล้วก็มีปลาคะแย่ลวกักุ้งเนาะทุกคนพอดีเจลกินแล้วก็ปลาคอขังอยู่อ่าง กระโบนลายันไหนพระวเขาเล็มน้ำตื้นๆทุกคนดูกลิ่นปาเก,กา่าซึ่งมาน้อยกันเลยวนอยู่กลิ่นปลาคอลูกคอบม่เนี่ฮะโอเคทุกคนเอาไว้พบกันเมื่อแรงเลยเขาจะเห็ดหมกปลายทุกคนเบึ่งเลยหมกปลาซิวอ้าวนี่เลยทุกคนหมกกินแรงเลยเนะาะตัดผ้าไปตอนเลยด้อยทุกคนปะ นี่ทุกคนตัดผ้า,ามาต่อแรงเมนนื่อวเขากาจะมาเห็ดหมดูฝ่ายคุณเบิงพะว่าได้สัญญากับกคุนแล้วว่าจะเห็ดหมูกันปลาซิวเข่าให้ทุกคนเบิงนะทุกคนปลาซิวที่เขาไปหาเมื่อเช้านี่แหละเขามาเก็บผักอยู่สวนผักที่เขาจะใส่นี่ก็จะเป็นผักอันผักนั่งตู้ทุกคนหรือว่าทางฟองไทยหันคนจะเอินว่าผักแนงหลักก็ทุกคนประกาศเขาก็เก็บันตะไคร่ตะตก้มเพราะภาษาไทยเลยนี่ตะไคร้นี่ ว่าทางฟังเลา่าเขาจะเอิ้นหัวสิงคายแลทุกคนแล,ล้วก็ปอกเก็บติบเก็บอยู่สวนใส่สามยาในกรนะเป๋าทุกคนว่าเรื่องอย่างอยู่เงืั้นก็มีละปวบัวอยอย่างค่ะมีแล้มวมีอีกมีสองเรื่องที่เราจะวาให้ทุกคนฟังเรื่องที่หนึ่งละแม่น่ะอันนั้น,นทุกคนทางอันสองสามมื้อหลังนี้ทางเอฟซีฟังไทยค่นเพิ่นได้บอกว่าวันที่เก้าวันที่สิบพันจะมีพายุเข้าหรือทุกคน เพื่อนก็บอกให้เราวางอะไรทุกคนก็ต้องขอบใจเพื่อนหลลายเนาะทุกคนนี่เมื่อนี้ก็เป็นวันที่เก้าลมทุกคนเริ่มลมแล้วนี่ทุกคนลมแหงพีเอฟซีแบบบอกแม่นเลยทุกคนเพราะว่าอ,อยู่แถวทางในตัวเมืองอ่นแล้วก็หลวงฮนนะน่ะเห็นเพื่นถ่ายลงหันบกเห็บตกกระลายทุกคนเฮานี่ก็อยู่เขตนอก เพิ่นก็นเริ่มลมแล้วก็น่าจ,จะพายุเขา่าแท้ฮะแหละเรื่องที่สองนี่ก็อยากแบบโบปานใดนะทุกคนเพราะว่าตอนแรกของมื้อน,นี้แปดโมงนี่แมนเฮาจะได้เดินทางลงไปภาคใต้พูดเละทุกคนสวนรรค์เขตไปตอนนี้เลยเมื่อน,นี้เลยเพราะว่าเพิ่นมีเวียด่วนสวนรรค์เขตนี่กะเป็นอันบ้านของโพเฮาทุกคน เพื่อนมีเวียกดวนกระทันหันกันเลยว่าพ่ออยากให้เขาไปนํำกันเลยว่าเขาไปได้ไปน้เนะทุกคนก็เป็นขัง้งแรกเลยที่เขาได้ไปก็เขาจะไปอย่างหันก็เขากับบรัหไดในฝ้าบอกทุกคนนะทุกคนขานให้ทุกคนติดตามคลิปต่อไปว่าสิเป็นเราใดโอเคทุกคนเขาขอโตไปอันเห็ดหมกปลากอนเลยทุกคนปะไปพบกันยุ่งงันเลยปะ ทุกคนเขามาเริ่มเลยทุกคนก่อนอื่นเบิร์มินเขาจะตำเครื่องเคียงหอมนี่ทุกคนหัวสิงไคแล้วก็มะเพร้เพื่อว่าตำจะให้น้องอั่นหอมนีทุกคนในหมกปลาเขาหอม <Okay. S 1> นี่มัน,นตำกับใส่เป็นนัวทุกคนใส่เป้นนัวหนึ่งแล้วก็ใส่เกลือเพื่อว่าจะให้น้องตำแลก <Okay. S 1> นี่เราพลางฉลาด นขันตอนแรกหลังจากที่เขาเอาปลาเสหม้อแล้วก็ข้างหม้อเรียบร้อยเขาก็ที่มาเอาเครื่องที่เขาตาไว้เรียบร้อยนี่เขาเาา่าคนนะทุกคนใส่ป่าเขาเลยขวาประมาณน,นี้ในนึงเห้น้อเขาเนี่ยเขาหนังแล้วค่ะสวยจะมาเติมน้ำทุกคนให้มันหอมขวาเขากับปลาต่อมาเขาก็จะมาใส่ประเด็ก ด้วยกันงัวคนหลังจากนั้นเรากะคนคนคนเข้ากันเลย เดเวียนได้มือนี้เพราะว่าเรามีการเตือนทางซอดเลยทุกคนแต่ไากหไม่ด้ตนั้นแต่ทำให่ตอครับแนเดียวเขังผ่านมาเขาซื่อวันยำปานทับกูทอด่ยเลยนี่ต็นแปดขั้นมาะนี่ย